กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะอยู่กับจิมมี่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์ค่ะพี่น้องเบิ่งเมนูมื้อนี้ โอ้ยเมนูกุ้งสดเราจะกินเมี่ยงเขาเอิ้นอหย่างกินซาซิมิกินเมี่ยงหรือกินอหย่างกะยาพี่น้อง คือแบบ เราจะกินแบบทั้งสดและทั้งสุกนะวันนี้จะเป็นเมนูกุ้งมื้อนี้ไปเห็นคลิปเกาหลีมาแล้วเขากินจังซี่แต่ว่าเราเขามีน้ำจิ้มหลากหลายเขามีน้ำจิ้มงงน้ำจิ้มงาแต่เราไม่มีเนาะเรามีน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มพริกเกลือน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเนาะพี่น้องอืม เราจะมาลองกินแบบสไตล์แบบ Thailand only ดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามากเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเปิด แกะข้าวก็จะน้อยพี่น้อง อืม ขออนุญาตนะคะ เฉียบ อ่า มาเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะพี่น้อง อืมลองมือก่อน ลองแบบสดๆดูนะคะ ว้าวกุ้งตัวโตมาก กินแบบ เราจะลองแบบสามแบบแบบไม่ไม่กินกับผักนะเราจะลองแบบอันดับแรกเราจะกินกับน้ำจิ้มแบบนี้ก่อน ลองจิ้มเบิง นี่มีกระทงกระเทียม จิ้มแล้วนะ แทนโปรตีน อร่อย แบบที่สองค่ะพี่น้อง แบบที่สอง น้ำจิ้มสุกี้ อืม อืม แบบนี้ก็อร่อยอืม น้ำจิ้มสุกี้อร่อย แบบที่สาม จิ้มแจ่วนะคะจิ้มแจ่วแบบซอยจุนะคะขมๆเลยพี่น้องลองเบิง จะเข้ากันบออืมถ้าไม่เข้าก็คือเลิกนะคะอืม จิ้มแล้วนะนี่ อืม อันนี้ก็อร่อย อร่อยทุกอันเลย มาพี่น้อง อืมมากินน้องกันอืม ใส่แบบนี้ ใส่หัวกุ้งลงไป อันนี้หัวกุ้งนะพี่น้อง พี่น้อง เราก็จิ้ม น้ำจิ้ม สุกี้ของเรา สุดยอด อืม อันนี้หัวกุ้ง จิ้มแจ่ว อืม โอ้ย อืม อืม แซ่บ โอ้ย อร่อย อืม อืม เห็ดเข็มทอง อืม สุดยอด อร่อยอ่ะ อร่อยน้ำจิ้มนี้ อือหือ อร่อย อร่อยจริง หัวกุ้ง ราดน้ำจิ้มแจ่วขมๆ สุดยอด อร่อย อืม อันนี้กินแทนข้าวนะทุกคนอืมก็คือไม่ได้กินข้าวเนาะ นี่ ไม่ใส่ข้าว อร่อยสุดๆ อืมอืมอืม อืม เลิศมากครับ มาต่อ นะครับ ตัวต่อไป อืม อร่อย สุดยอด ลองมาผสมดูดิ อืม อืม อืมใส่น้ำจิ้มสุกี้ อืม อร่อย อืม ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันสิโหลดคลิปว่าได้บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ